ก็คิดการเนี่ยนะครับตีลังกากับหลังหัน เทียบบัญญัติไตรยางศัพท์เสร็จถ้าอย่างนั้นเสนอนโยบายรักษาฟรี ปรากฏว่าสามสิบบาทไปสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียง เสนอนโยบายรักษาฟรีได้เพียงแค่เก้าสิบหกเสียงแพ้กันเกือบสี่เท่าตัว ถ้าคิดว่าประชาชนเห็นแก่ได้ ทำไมเขาเลือกสามสิบบาทไม่เลือกฟรี ก็เพราะเนี่ยนะครับสิ่งที่มีการอธิบายความก็คือว่า สามสิบบาทนั้น มันเป็นใบเบิกทางที่แลกกับคำว่าคนไข้อนาถา มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ กับความเป็นคนไข้อนาถานั้น ประชาชนเนี่ยนะครับเลือกของการจ่ายตังค์แต่ไม่เลือกหนทางฟรี เช่นเดียวกันครับ มาตรการจำนำข้าวนั้น สิ่งที่เราทราบกันมาโดยตลอด ก็ดูความร่ำรวยของพ่อค้าส่งออกดีครับ บริษัทนี่นะครับกี่บริษัทนี่นะครับอยู่ในตลาดเห็นกันอยู่แล้ว พวกหนึ่งนี่รวยเอารวยเอารวยเอาแต่กระดูกสันหลังเนี่ยครับก็จนลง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  มันจึงเนี่ยนะครับมันไม่ยุติธรรม คำว่ากระดูกสันหลังของชาติกับทำนาบนหลังคนนั้น มันได้สะท้อนตัวตนกันอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีการคิดกันอย่างทั้งระบบ ไม่ว่าเนี่ยนะครับสินเชื่อ โดยการใช้ การ์ดเนี่ยนะครับรูด แลกกับ ปุ๋ยยา หรืออุปกรณ์ทางการเกษตรทั้งหลาย ซึ่งปกตินี่นะครับ จะต้องไปกู้ หรือไปเซ็นเอาไว้และก็มีการคิดดอกเบี้ย แต่นี่สามารถหักกันได้เลย คือประชาชนเองก็ไม่ต้องมีความเดือดร้อน ที่จะต้องไปขายเขียว ในราคาเนี่ยนะครับ ที่ถูกเอารัดเอาเปรียบเหมือนเดิม ผมเองเห็นอย่างนี้ครับว่า ถ้าอดีตนายกยิ่งลักษณ์ เลือกหนทางที่จะเอาตัวรอด และขณะเดียวกันนั้น สามารถสร้างความรู้สึกให้กับประชาชน เกิดขึ้นอย่างมโหฬารนั้น หลังจากได้รับหนังสือปปช.ออกทีวีพู แถลงว่า มาตรการจำนำข้าว ที่ได้ประกาศไว้กับประชาชน เป็นสัญญาประชาคม และก็ได้แถลงในที่ประชุมรัฐสภาแล้ว ปรากฏว่าปปช.ไม่เห็นชอบ ที่จะให้เดินโครงการนี้ เท่านั้นแหละครับ ชาวนาเขาจะไม่มาที่ทำเนียบ ชาวนาเขาจะไปที่ปปช.แต่ความที่ว่า คนที่มาจากประชาชนเห็นหัวใจประชาชนนั้น เขาไม่เลือกเส้นทางนั้น ตัดสินใจเดินหน้า และขนาดเดียวกันนั้น อะไรที่เป็นข้อของความไม่สบายใจ ก็แก้ไขเป็นจุดๆแต่ไม่ทำลายโอกาสเดียว ของประชาชน ที่เขามีความหวังในมาตรการจำนำข้าว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นี่ครับ การที่ยืนหยัดเคียงข้างประชาชนนั้น ไม่คิดเล่นเกมการเมือง ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับใครก็คิดเป็นกันทั้งนั้นเลยครับเกมการเมือง แต่ก็เห็นแล้วว่า ถ้าการเมืองยังดำรงอยู่กันแบบเกมแห่งอำนาจกันนั้น คนที่เสียหายที่สุดนั่นก็คือประชาชน นั่นคือชาวนา แล้วก็ชี้ได้อย่างชัดเจนยังมีอีกแปดเรื่องนะครับอยู่ในปปช ที่จอนี่นะครับเข้าสู่กระบวนการ ทั้งคดีอาญาและถอดถอนไม่ใช่เฉพาะจำนำข้าว ไม่ว่าเรื่อง สองจุดล้านล้านเนี่ยนะครับเรื่องน้ำ สามจุดห้า แสนล้าน เรื่องการโยกย้ายข้าราชการแต่งตั้งข้าราชการก็มีต่อ การประกาศใช้พรบความมั่นคง ก็มีการเล่นงานทั้งที่อดีตรัฐบาลก่อนหน้านั้นประกาศสิบแปดครั้ง ทั้งพรบมั่นคงพรบพรกฉุกเฉิน ก็ไม่เป็นไร ไม่เคยชี้แจงต่อสภาแม้แต่เพียงครั้งเดียว แต่ก็ปรากฏว่าเวลานี้ก็ มีประเด็นดำเนินคดีอดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับประเด็นเหล่านี้เต็มกันไปหมด รอแปดเรื่อง และก็กำลังจะทยอยตามกันเป็นลำดับ มันจึงไม่จบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลายคนก็มีการคาดการณ์มีการประเมินกันว่า แล้วอะไรนะครับ จะเกิดขึ้นต่อไปหน้าเนี่ย ในทางการต่อสู้คดี เมื่อมีความเชื่อมั่นว่าได้กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ก็สามารถนำพยานหลักฐานต่อสู้คดีตามกระบวนการ ผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาอะไร อย่าได้มีความรู้สึกที่สิ้นหวังมีกำลังใจ ประเด็นต่างๆโดยข้อเท็จจริงต่างๆผมก็ยังเชื่อว่าการต่อสู้คดีนั้น นายกยิ่งลักษณ์สามารถต่อสู้คดีได้ แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า อาการสดีอาการแสดงอาการลิงโลดดีใจของคนบางจำพวกนะ ซึ่งเนี่ยนะครับพยายามกดดันกันมาตลอด ไม่ว่ายึดอำนาจเสียของ นะครับไม่ว่าเครียดเสียการ ท้ายที่สุดเลยนะครับ เมื่อมีการแสดงตนกันอย่างนี้ ก็ชัยโยโห่ร้องกัน ทั้งที่มันไม่ได้เป็นชัยชนะอะไร แต่เป็นการแสดงความรู้สึก ว่า ทั้งหมดนั้น มันไม่อธิบายเรื่องข้อกฎหมายใดๆมันไม่ได้อธิบายเรื่องถูกผิด แต่กำลังอธิบายว่า เอากันแบบนี้แหละ และยังไม่จบเท่านี้ครับ แปดเรื่องก็รออยู่ และมีหนำซ้ำการเขียนกติกานั้น ก็ยิ่งสะท้อนว่า อำนาจของประชาชน แทบจะไม่เหลือเลย เพราะฉะนั้นนี่นะครับ ที่ผมบอกว่าอีกครึ่งเรื่องต่อไปของหนังนี้เนี่ย น่าสนใจ ดูกันไปครับ ใช้ความนิ่งที่สุดสงบที่สุด หลายคนบอกว่า แล้วหนทางข้างหน้า ผมก็บอกกับท่านทั้งหลายว่า ให้มีความศรัทธามีความเชื่อมั่นในหัวใจของตัวเอง และในหัวใจระหว่างกัน เพราะผมเชื่อว่าหนังอีกครึ่งเรื่องนั้น ต้องให้สังคมไทย เราได้เห็นอย่างพร้อมๆกัน แต่ถ้าเรากระโตกกระตาก นะครับเล่นเข้าเกมเขา สังคมไทยยังไม่มีโอกาสจะได้แลเห็นอีกครึ่งเรื่องนั้น เราก็ต้องการเห็นอีกครึ่งเรื่องนี้ แม้ว่าพอจะคาดการณ์กันได้ แต่ ต้องการเห็นกับตาพร้อมๆกับ ตาทุกดวงของคนไทย นะครับแล้วท้ายที่สุดนั้น ผมเชื่อว่า ระหว่างถูกกับผิด ดีกับไม่ดีเลวกับชั่วนั้น จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราแสดงเนี่ยนะครับความรู้สึก นะครับด้วยการเดินไปสิ่งที่เขาต้องการนั้น แน่นอนที่สุดอย่างที่ผมบอกมาทุกวันก็คือว่า ความล้มเหลวทั้งหมดในขณะนี้ จะมาเป็นภาระของพวกเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความล้มเหลวทั้งหมด อยู่ที่ผู้กระทำ เราจะไม่ไปเป็นเหยื่อ ไปรองรับความล้มเหลวนั้น นะครับเจ็บปวด เสียใจ มีความรู้สึกมากมาย เราได้ผ่านความเลวร้ายกันมามากกว่านี้ ไม่ว่าเรื่องความตาย การบาดเจ็บสูญสิ้นอิสรภาพจนกระทั่งวันนี้ หัวใจมันด้านชากันไปเสียแล้วแต่ว่า สิ่งสำคัญที่สุดนั้น เราก็ต้อง คิดทุกสิ่งทุกอย่าง มากกว่าเดิม คือต้องต่อสู้ด้วยสมองมากกว่าเดิม จะใช้ความรู้สึกเหมือนเดิมไม่ได้เพราะอีกฝ่ายหนึ่งนั้น ไร้กติกา ไร้หัวใจ ไร้ความรู้สึก ทั้งหมดนั้น เราต้องคิดมากกว่าเดิมนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดการคิดมากกว่าเดิมไม่ใช่ขลาดไม่ใช่กลัว ไม่ใช่หัวหด แต่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอธิบายแล้วว่า ถ้าไม่สู้ด้วยสมองด้วยปัญญานั้น เราไม่มีวันที่จะเดินไปบรรลุเป้าหมายอย่างแน่นอนพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวพบกันต่อในช่วงสุดท้าย ครับพบกันต่อในช่วงสุดท้าย นะครับกับวันหยุด อาทิตย์ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผมเชื่อว่ามีควันหลงมากมาย นะครับมีเรื่องราวต่างๆที่จะได้ นะครับออกมาภายหลังจากกระบวนการถอดถอนที่เกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่เราแลเห็นก็คือว่าการพยายามที่จะเอาเรื่องสองเรื่อง มาเป็นข้อที่จะบวกกันนั้น นั่นคือคือเรื่อง กระบวนการถอดถอน และ เรื่องของการปรองดอง ผมเองเนี่ยนะครับ ได้เล่าเกล็ดให้ฟัง ว่าคำว่าสมานฉันท์และคำว่าปรองดอง ตลอดระยะเวลาของการหยิบยกคำนี้นำมาใช้นั้น ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ยังไม่เคยเป็นเรื่องจริง มันกลายเป็นวาทกรรม ว่าการพูดคำว่าปรองดองความสมานฉันท์ ลดความเหลื่อมล้ำ เป็นเรื่องที่มีเอาไว้พูด แต่ไม่ได้มีเอาไว้ทำ ภายหลังเนี่ยนะครับ ที่พวกผมออกมาจากการถูกควบคุมตัวนั้นก็มีโอกาสได้ไปคุย กับคณะที่เขาเตรียมการ เรื่องการปฏิรูปที่เขาเชิญทุกฝ่าย นะครับแล้วก็เป็นวงที่เป็นความลับ นะครับสื่อสารมวลชนก็ไม่ได้รับรู้กัน ผมก็ได้อธิบายความให้ฟังว่า คำว่าการสลายสีเสื้อ ด้วยการเนี่ยนะครับ มองประเด็นอยู่แค่สีเสื้อ ว่า ต่อไปนี้เนี่ยนะครับก็อย่าให้มีสีเสื้อแบบดังกล่าว ผมบอกว่านี่เป็นความเข้าใจผิดอย่างรุนแรง เพราะว่าเสื้อนั้นเป็นเรื่องสมมุติ จะใส่นะครับเสื้อสีอะไรก็ตาม แต่นี่นะครับถ้ายังไม่สามารถสร้างความยุติธรรม ให้เกิดขึ้นมาได้ ไม่สามารถนี่นะครับแก้ไขความเหลื่อมล้ำ การถูกเอารัดเอาเปรียบได้ ไม่สามารถนี่นะครับ จะไปแก้ไขปัญหาความขัดแย้งและความแตกแยก เสื้อเนี่ยเป็นเพียงแค่เปลือก แต่แก่นที่ไปอยู่ในหัวใจประชาชนนั้น ที่มันกัดกร่อนมานาน คือความอยุติธรรม การถูกเอารัดเอาเปรียบความเหลื่อมล้ำการที่เป็นผู้ถูกกระทำยังไม่มีที่สิ้นสุด และอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับก็กระทำต่ออีกฝ่ายหนึ่ง อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าจะใส่เสื้อสีใด ตราบใดยังมีปัญหาเหล่านี้อยู่ ไม่สามารถแก้ไข ความขัดแย้งและความแตกแยกได้ ตอนนั่งจัดรายการโทรทัศน์เนี่ยนะครับ ทางคสช.ก็ประชุมก็บอกว่าอย่านะครับใส่เสื้อนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ คือพูดง่ายๆว่าคุณจตุพรขอร้องว่าอย่าใส่สีแดงมาจัดก็แล้วกัน ผมก็บอกผมไม่ขัดข้องอะนะครับผมก็ใส่เสื้อยีนเสื้ออะไรตามประสาตามสภาพ เพราะเราเองก็เห็นว่า เสื้อสีมันคือเปลือก แต่แก่นแท้อย่างที่ผมเรียนกับท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การสลายสีเสื้อ แต่ไม่ไปสลายความอายุติธรรม ไม่ไปสลายความเหลื่อมล้ำ ไม่มีวันจะแก้ไขได้